สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกับผม Tony Buriram ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Tony Buriram นะครับ แล้วก็มื้อนี้ครับพี่น้องมีเรื่องมาเว้ามาคุยกันครับมาติดตามผลงานนะครับ หลังจากการกราฟสดครับผมพี่น้องครับหลังจากที่เฮา กราฟนะครับกราฟสดนะครับกราฟสด ตอสามเหลี่ยมนะครับ กับนอ ยิมโนนะครับซึ่งเป็นการขยายพันธุ์นะครับ ด้วยการ กราฟหน่อนะครับหรือการตัดต่อพันธุกรรมว่าซะนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านะครับหลังจาก 7 วันผ่านไปนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไง วันนี้เราจะแกะเทปครับ วันนี้เราจะแกะเทปแล้วก็หลังจากแกะเทปแล้วเอาไปทำอะไรต่อมาดูกันเลยครับผมโอเค <laughs> นี่กราฟสดนะครับ โดยประมาณ 7 วันนะครับนี่ แผลแห้งแล้วก็จะมีตุ่มรากออกมา มีรากออกมานะครับอย่างนี้เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ ก็วิธีการก็คือเราจะแกะเทปออกแล้วนะครับ แล้วก็จะเอา ตอนี่ไปล่อน้ำนะครับ เนี่ย เรียบร้อยครับ ติดไม่ติดก็รอดู บางทีถึงเห็น หัวยังไม่หลุดแต่ว่า ท่อน้ำเลี้ยงอาจจะไม่ติดก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องรอลุ้น เห็นรอยเชื่อม ครับแกะครับ นี่เป็นผลงานที่เรากราฟนะครับ กราฟสดต่อสามเหลี่ยมนะครับเมื่ออาทิตย์ รุ่นนี้ได้1อาทิตย์นะครับ แต่ว่ารุ่นที่ลงคลิปไปล่าสุดนั้นก็อาจจะยังไม่ถึงนะครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับผมก็อย่าลืมครับก่อนจะรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืม กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเลี้ยงแคคตัสอยู่นะครับ ก็เป็นความรู้ที่ผมได้ลองทำแล้วก็เรียนรู้มานะครับจากพี่ๆผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะครับแล้วก็เอามา ทำคลิปแบ่งปันกันผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์นะครับแนะนำกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการแกะแบบใกล้ๆนะครับ มาครับพี่น้องเข้ามาเริ่มแกะกันนะครับก็ ตอนติดเราจะติด2 ครั้งนะครับก็จะมีมุมอยู่4ด้านนะครับ ค่อยๆดึงออกครับ เรียบร้อย อันนี้เป็นพิงค์เจแปน ค่อยๆดึงนะครับ หนามแหลมมากนะครับ ต้องระวัง อันนี้เป็นไต้หวันนะครับ นอไต้หวันนะครับ เขาแต่ละ ลายนะครับก็จะมีชื่อนะครับ ถ้าเป็น ภาษาของ แคคตัสก็จะเรียกว่าโคลนนะครับ ย่อมาจากโคลนนิ่งนะครับ โคลนนิ่งหมายความว่าเขาจะมีต้นแม่เป็นหลักนะครับ แล้วก็พวกหน่อนี่ก็คือ ผ่านการก๊อปปี้ขยายพันธุ์มานะครับ อันนี้ LB Hybrid ด่างนะครับ LB Hybrid ด่าง ไต้หวันครับ ไต้หวันก็ ไม่ค่อยได้ทำไว้นะครับ ก็ต้องกราฟ ไต้หวันครับมา เรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ก็ตอนนี้ก็แกะเทปเรียบร้อยนะครับ ผมก็เอามา จัดวางใส่ กระมัง นะครับ หรือ คราวนี้เราจะเอาน้ำนะครับ แช่ไปให้ถึง ปลายตอก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าราก จะมาไหมนะครับ เดี๋ยวเราพอรากมาเราก็ ไปปลูกนะครับ ผมเอาไปปลูก เรียบร้อยครับเพื่อนๆ เอาน้ำใส่แล้วนะครับ น้ำใส่แค่ ไปปลายตอนะครับ ให้ปลายตอสัมผัสน้ำก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ หลังจากนี้ก็จะวางไว้ที่มีแสงในร่มนะครับ อย่าเพิ่งออกกลางแจ้งนะครับ แต่มีแสงอาจจะเป็นชายคาบ้านหรือว่าในโรงเรือนได้เลยนะครับ โอเค ครับผมพี่น้องครับผมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับมื้อนี้นะครับเรากับภารกิจแกะเทปไม้กราฟสดนะครับกราฟสดหน่อยิมโนนะครับ แล้วก็แช่น้ำที่ตอนะครับ เพื่อล่อรากนะครับ แล้วก็อีกประมาณสัก 3 วันนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับจะอัปเดตให้ดู 3 วันว่ารากน่าจะมานะครับ 3-4 วันก็จะมีเส้นใยรากขาวๆจุนพูนจีนพีนนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามจนถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ แชร์เนื้อหาดีๆ มีสาระจากบ่าว Tony Buriram นะครับ ไปให้พี่ให้น้องในเบิ่งกันเด้อพี่น้องแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับสิพาไปไสสิพาเฮ็ดหยังทำมาหากินไปม่วนไปซืนไปยาวไปอ้าบะเฮบะเฮบะเฮ <laughs> แล้วพ้อกันเด้อพี่น้องครับผม <laughs>